เชิญมาเชิญมามากินนมบอก ไม่มีหอกมันชาตร้อยชาตร้อย สืบทอดกันมาเป็นเวลาไม่น้อย นมร้อยร้อยเขาทำมาทำมา หากินมั่งมีชาติห้าอยาก มีกินมากในสงขลาสงขลา เอาแป้งผักไส้ไปตามอัตรา พอสุกขึ้นมาก็ลุงเลยลุงเลย เป็นดุนไส้ไส้นำไปคลุกเคล้า โรยน้ำตาลงาข้าวนะบ่าวเอ้ยบ่าวเอ้ย แวะเมืองสงขลาเชิญมาชิมเลย น้องบอกพี่เอ้ยมาลองแลลองแล แล้วนั้นของร้อยแล้วพี่เอ้ย ในเชิญมาลองแล
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับการแสดงชุดขนมบอก นะครับส่วนจะบอกว่าอะไรนั้นเดี๋ยวถามน้องๆเอาเองแต่อยากจะบอกทุกท่านว่าขนมบอกนี่เป็นของร้อยเมืองสงขลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปหากินหาซื้อกันได้นะฮะมีร้านอร่อยๆที่ถนนนางงามด้วยนะอันนี้เป็นความลับครับถ้าไม่รักกันจริงไม่บอกนะฮะ ฉะนั้นไปหากันได้นะครับ